สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกหวยไทยLOTTOทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะนำเสนอสูตรหวยลาวนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนช่องก่อนนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปัน เกิดจากการคำนวณย้อนหลังทางสถิติ เพื่อหาความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี สูตรมีเข้าและหลุดได้เสมอ ไม่มีใครทราบผลรางวัลที่แน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอทุกท่านโชคดีจากช่องหวยไทยLOTTOนี่คืองวดเก่านะครับ งวดวันที่ ยี่สิบหก ที่เราคำนวณไว้นะครับ ผลรางวัลออก แปด เจ็ด สี่ หก แปด นะครับ ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ สูตรของเราไม่มีเจ็ดนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ ผิดไปหนึ่งสูตรนะครับ คือสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็เข้าที่เลขสี่นะครับ สูตรที่สองเข้าที่เลขหก สูตรที่สามเข้าที่เลขสี่ สูตรที่สี่เข้าที่เลขแปด เราให้เด่นสาม สี่ ห้านะครับ แต่ให้เน้นสี่กับห้านะครับ เจาะไม่เข้านะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไปจับคู่กับสี่ เจ็ดนะครับ เราได้แต่สี่ แปดนะครับ เป็นร้อยนะครับ จับสามตัวเราก็จะมีแค่สี่ แปด สองนะครับ สี่ แปด สามนะครับ มาดูงวดใหม่กันนะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ให้หนึ่งสูตรนะครับ คือสูตรที่ห้านะครับผลรางวัลหกตัวออก ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด สี่ นะครับ เราก็จะใช้สูตรกันนะครับ สูตรที่หนึ่งคือนำหลักร้อยบวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกได้หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกได้หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง แล้วบวกได้หกคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกนะครับ หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรที่หนึ่งเราได้หกเจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกกันห้าครั้งนะครับแล้วบวกด้วยห้าคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้านะครับ บวกอีกหนึ่งเป็นหกนะครับ สูตรที่สองเราได้ห้ากับหก สูตรที่สามนะครับ เราจะใช้หลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วบวกด้วยสามคงที่ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้า เราได้สี่กับห้านะครับ สูตรที่สี่นะครับเราจะใช้หลักหน่วยบนบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับ ใช้หนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสองนะครับ สูตรที่สี่เราได้หนึ่งกับสองนะครับ สูตรที่ห้านะครับเราจะใช้หลักสิบล่างบวกด้วยห้าคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับ สูตรที่ห้าได้หนึ่งสองชนกับสูตรที่สี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรตัวเดียวแถมให้สูตรนะครับ เดินมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่ไม่ทราบนะครับ ใช้ผลของการ รางวัลหกตัวมาคำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบนะครับ เราจะได้ศูนย์นะครับ เน้นวิ่งรูทไปที่ห้าหกนะครับ เน้น จับคู่นะครับ ลองนะครับ จับสามตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรหวยลาวนะครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ หากชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นเป็นรูดนะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยก็ดีนะครับไม่เบิ้ลนานแล้วนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ครับในงวดถัดไปครับสวัสดีครับ